Day to you Happy birthday to you ต่อดีเฮียไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาเร็ว
จะร้องต่อวะ
แล้วแต่มือ
เก่งอธิษฐานแต่ขอให้เรียนเก่งๆอ๋อไม่ใช่ยุค
Happy birthday to you
มีการเผาทงทุเยอะ
กูลืมบอก
อธิษฐานอยากได้อะไร
อุ้ยเฮียมันเป่าไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อยากได้เมียใหม่อยากได้หลาย ๆ ตัว
จริงเหรอพี่พี่อธิษฐานผม
อยากมีเมียหลายคนรักกันรักกันทุกคน
กูลืมบอกให้ซื้อนี่มา
ที่เหลือก็
เอาทูบออก
แรงเลย
อุ้ยเปิดไฟ
ไอ้เฮีย
เฮ้ยระวังยานยุงนะ
อร่อยเหมือนกันนี่
เฮ้ยกินเทียนเลยเหรอ
เสียเต็มใจ
กินเทียนเลยเหรอ
อร่อย
หิวเนี่ย
ผู้หญิงมัน
หิวแล้ว
แล้วเมียรักกันทุกคนนะ
เนี่ยนิสัยผู้หญิงมันไม่ยอมเป็นสอง
เหรอใครจะยอม
อะไรนะ
เขาคุยกันเขาอยากมีเมียหลายคนแล้วให้รักกัน
ใครอยากมีเมื่อกี้ใครอยากมี
ไม่ไม่ใช่นี่นะ ไอ้เสมานะ
จานอ่ะ
ใครกินเนี่ย
ผู้อาวุโส
ไม่ซีเรียสนะเว้ยมีได้
ช้อนก็ได้ ตักเลย
เดือนละห้าหมื่น
ไม่ต้องแบ่งหรอก
เงินอีกสองแสน
พี่บอกว่าให้ตักกิน
มีรถเบนซ์ขับ
อาร์ตบอกกูไปซื้อแดกดีกว่าจบเลย
ให้มีมีได้แต่อาต้องทำให้โอได้แบบนี้ถ้าทำไม่ได้ก็ห้ามมีจบเท่านั้นแหละ
เลี้ยงดีกว่า อยู่เดียวดีกว่า
ดูทรงแล้วจะกินกันไม่ได้แล้วเนี่ย
อยู่คนเดียวแล้ว
ไม่มีใครกินแล้วเนี่ย
เอามาตรงนี้กิน
ส่งไปนู่นเลย
จอยจอย
ตัวกินเค้กเลยเนี่ยทุกปีอะ
มันใช้คำพูดเหมือน
เฮ้ยเอาช้อน
เหมือนกันป่ะ
ใกล้เคียงว่ะจอย
น้องผู้กินเค้กปะ
เออนะเด็กๆก็
กี้กี้ไอ้อาร์ตนี่มึงนะเมียมึงไม่มาจริงๆนะ
เสียตังค์ไปทำสีทำผิวใหม่อีกแล้ว
ติดไฟซะด้วย
ต้องฉีดผิวอีกนะอย่านะ
ตอนที่มันฉีดผิวอะมันเออไปพักหนึ่งอะ
ตอนนี้ทูจะไปทำจมูกแล้ว
บ้าเลยเขาเดียวจมูก
เน็ตมาดูดิ โอมีดั้งไหม
มีไอ้ดังโด่งนะเนี่ย
ทำอะไรวะบ้า
โอเคป่ะจบว่าสวยพอแล้วเฮ้ย
กูฉีดแม่งด้วยซอฟเฟลเลย
ศัลยกรรมมันไม่ดีหรอก
จบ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 
เดี๋ยวพอพอแล้วขาวแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนแป้งออนจิรา
เออเนอะไม่กดไลค์มาจากมือ
รู้ชีมันติดผิวอะไรนะ
เดี๋ยวเอาเค้กเดี๋ยวเอาเค้กครีมไปป้ายปากเลยประชดชัดๆ
เนี่ยแป้งออนจิรา
พร
ของขวัญในรถเจ้าเลยปะล่ะ
เอาไปดิ มันไม่อยู่ตอนเนี้ยเนทไปเอาดิ
เอาอะไรวะ
ของขวัญในรถ
เพราะทุกอย่างของขวัญกูก็ไม่ได้จ่ายเค้กกูก็ไม่ได้ออก
เฮี้ยสุดอะ
บุยบุยโอ้ยเยอะ
สวิตชาร์จอะมึงคิดว่าล้างจานแค่นี้มึงจะมีบุญคุณกับกูเหรอ
อย่างเดียวกันเลย
เปียกว่ะ
โอ้ย